วันนี้นะครับผมนามาพักที่
ซันชายกระชังตกปลาสภารักษาสิ่งไปกันครับ ไปไม้ไปไม้ ไปเลกระชังมีเรื่องมาเล่านะและคืนบุ้มมาได้มาเว้นลองแล่แล้วตื่นเต้นตื่นเต้นน่าจะได้ไปนอนแล้วครับผมนะเดี๋ยวเราไปแล่กันครับนี่มองจากสะพานก็เห็นนะเออและคืนมาลักแล่แล้วกลางวันก็เห็นกลางคืนก็เห็นลองมองลงจากสะพานไปครับมันจะเป็นกระชังตกปลาอันสุดท้ายเลยครับหลังคาเขาจะเป็นสีชมพูชมพูหวานแหววเลยเลียวเออ ไปไป นะ
Yes! Yes!
ไปชมพระอาทิตย์ตกน้ำกันครับผมหัวลุ่งพระอาทิตย์ก็สวยนั่นเออไปแลกันครับวิวผ่านสวยมากจริงๆเออจริงๆนะเนี้ย
ช่างตกปลาตันชายนะเออ
ช่างตกปลาทันชาย
ต้องมาเป็นแก๊งมาทั้งครอบครัวคือสุดยอดไปเลยถ้าชอบตกปลานะครับนาทีนี้คือสุดยอดไปเลยเดี๋ยวมาแลกกันขึ้นนี่ว่าเราตกกันได้กี่ตัว
บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับนุ่ม
สองห้องนอนสามห้องน้ำสี่ห้องครัวแปดห้องน้ำยี่สิบเอาหยอก
สองชั้นโอ้สองชั้นด้วย
เป็นลังสุดท้ายเลยปลาติดดีมากเออ
นะเห็นไหม บรรยากาศดีมากนะ
ชมพูหวานแหววเลยเลียวเห็นไหมก็จะเก็บรายละเอียดให้ได้มากที่สุดครับผมนะทางกลางวันกลางคืนหัวลุงนะเดี๋ยวไปชมกันครับ
ถึงแล้วครับกระชังตกปลาซันชายครับผมนะลงไปห้าเลนใน TikTok เขามีช่อง TikTok แล้วก็อันอื่นก็มีนะเออไปเลยกันติดต่อไปทางนั้นเลยเดี๋ยวซื้อว่าแบบใต้คลิปนี้ก็ได้นะ ถ้ามาจากดอเด็กพังงานะครับนะ
คิดคิดอ่ะเดี๋ยวผมช่วยแล่งให้นะ ราคาสามพันห้าร้อยครับต่อคืนนะครับนะถ้ามาจากดอเด็กพังงาเอาไปเลยสองพันแปดสิบคืนครับสิบหลังวันสิบคืนสิบหลังวันบอกไปเลยมาจากดอเด็กจองหรือยังจองกันเลยครับผมนะ มาสิบคนคนที่สิบเอ็ดคิดไปเลยหัวละโล โอ้ย เถิมมานี่ก็จะเลี้ยงปลาครับผมนะเห็นไหมเสียมผูหวานแหววหวานแหวว แผลสุดท้ายนะเออปลาติดดีอย่างแรงเลยอย่าบอกใครอย่าบอกใครเขาใส่ซางไว้ข้างใต้ ได้เยอะอย่างแรง
เราจะมากินหมูกระทะ มากกะเทะไม่ใช่เราจะมาแย่งปิ้งย่างที่เขามีเตาบาร์บีคิวให้ไหมนี่เออ
โอนเครื่องครัวมีเม็ดทุกอย่างเลยนี่ห้อยปูปลาน้ำตาลนะครับเอามาเองได้เลยครับถ้าลืมนะครับไปแทงเอาในเล่ได้เลยเออพระอาทิตย์ลักหนีลงแล้วสวยแล้วแต่ว่านี่เห็นไหมเห็นแค่ลำละเห็นไหมสวยไหมเออหน้าเรามาแลชม เรามาชมพระอาทิตย์ตกน้ำกันที่อีนี่ไงครับสัญชัยกะช่างตกปลาสารสินครับผมอาทิตย์ตก สวยโรแมนติกอะไร จุ่มจันซ่องกันพี่น้องเรา
นะ เรามาแล่พาชมบรรยากาศกลางคืน ไปแรก
ห้องนอนครับผมนะจะมีซ่องห้องนอนแล้วก็ห้องโถงใหญ่หนึ่งห้องครับผมนะเนี่ยจะเห็นวิวผ่านวิวผ่านสวยมากเออบอกเลยไม่ต้องเปิดพัดลมเลยหนาวไม่ละเอียดนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปที่ละเอียดกว่านี้นะอัน
ป้ามาช่วยย่างปลาอยู่วันนี้ เร็วๆตาหิวข้าวแล้วนี่
ถ้าไม่ไม่มีป้าคนนี้
ป้าข้างบ้านเมีย
เล่านะ
ป้าข้างบ้านหรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวรู้เรื่องกูเยอะ ไป
ตัดมาตอนหัวลุงครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับนะนี่แหละก็ประมาณนี้ครับผมนะเอออันนี้คอสั้นๆโคนนะสไตล์ผมนะรีวิวสไตล์ผมเลยนะเออถ้าคุณชอบตกปลาที่นี่เหมาะมากถ้าคุณชอบปาร์ตี้ที่นี่ก็ยังเหมาะอีกถ้าคุณชอบบรรยากาศก็ยังโอเคถ้าชอบโรแมนติกก็เหมาะไปเลย
นี่สั้นเลยวะของตัวนั้น
ปาร์ตี้ว่าไปนั่นเห็นไหมนั่นนอนแล้วนอนตรงนี้เลยเออสุดยอดไปเลยครับผมนาสวยไหมเออนี่แหละตอนเช้าเลยครับนี่ตกกันมาทั้งคืนเลยครับเออจริงๆมันต้องเมาคืนเมาแล้วบ้างนะทีนี้ไม่มีว่ะ ก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับซันชายกระชังตกปลาสะพานรักสารสิน ยังไงก็ทักเข้าไปได้เลยครับผมนะ บอกมาจากดอเด็กพังงาจัดไปราคานั้นนะ TikTok เขายัง เออมีทุกแอป เลยแล้วกันนะเดี๋ยวเก็บรายละเอียดมาให้ชมกันอีก เยอะแยะเลย
จะชวนเธอไปจิกกระชักปูนปูนจิกกระชักปูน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 จิกกระชัก จิกกระชักปูนปูนจิกกระชักปูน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 จิกกระชัก จะชวนเธอไปนั่งรถไฟใต้บ้านพี่ไม้นอจะพาเธอไปอาบน้ำ